สวัสดีจ้า มากินของเปรี้ยวนำกันเด้อนี่ เมนูของเปรี้ยวเด้อนี่ เคยกินบ่บักกอกน้ำบักกอกค่ะลูกบักกอกบ่แม่นบักกอกน้ำดอกลูกมะกอก น้ำลายไหลน้ำลายไหล น้ำลายไหลเด้อค่ะน้ำลายไหล ตักใส่ถ้วยนี่ก่อนกันหยดเนาะอืม อร่อย อืม อร่อยมากเลย มากินนำกันจ้า อันนี้บักม่วง แซ่บๆ ตอนบ่ายก็มากินของเปรี้ยวนำกันค่ะ ขาดบ่ได้คือของเปรี้ยว เมนูของเปรี้ยว กะปิหวาน อร่อย เอามีดปาดเอาก่อน อืมเอาแต่เนื้อมัน มะกอกเขาเอิ้นอิหยังหน่วยมะกอกติ ลูกมะกอกติ เอิ้นบ่เป็น ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะมะกอก ส่วนมากเขาจะไปดอง กินดิบก็ได้จิ้มเกลือก็ได้เนาะมะกอก กะปิหวานแซ่บแซ่บ อากาศร้อนร้อนฝนจะตก มากินของเปรี้ยวนำกันจ้า น้ำลายไหล กินให้มันสะใจ เปรี้ยวปาก นงนาทชอบกินของเปรี้ยวนะ น้ำลายไหล อันนี้บักม่วงเด้อ อันนี้บักกอก กะปิหวาน กะปิหวานเจ้าเดิม ยายไก่ทำเอง มาแซ่บน้ำกันจ้าโอ้น้ำลายไหลบอยั่วยั่วเด้อ รส กรอบกรอบ มันน้ำลายไหลน้ำกันจ้า ยามบ่ายกินของเปรี้ยว กินหวานเราก็กินเปรี้ยว กินหวานเราก็กินเปรี้ยวพี่น้องจ้าแก้ง่วงนอน แก้ง่วงนอนดีดีตัว มะกอก ส่วนมากเขาจะไปดอง เขาไปแช่อิ่ม กินดิบก็ได้ มันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆมะกอก อร่อย จิ้มพริกเกลือก็ยีแซ่บเนาะ ปาดเอาขี้ข้านเคี่ยวเม็ดมัน เนื้อมันไหล น้ำลายไหล อืม สะใจ ของเปรี้ยว อร่อย ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงมะม่วง อันนี้ก็อร่อย ฝาดฝาดเปรี้ยวๆอันเนี้ย ลูกบักกอกเนาะเขาสำหรับไปแช่อิ่ม กินเบิดตั้งหลายหน่วยตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วยละกินเบิดห้าหน่วยละบักม่วงหน่วยที่สอง กรอบกรอบ อร่อย ส้ม กินเบิดหลายเหรอ อืม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ มาเปรี้ยวปากด้วยกันจ้า อันนี้ก็กะปิหวานจ้ากะปิหวานยั่วๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ มากินของเปรี้ยวกับยายไก่เด้อ บ๊ายบาย